สวัสดีครับ ผมนายอวัสดา นิยมเดชา วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการอ่านค่าพอร์ตแอนาล็อกและการใช้ pwm นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Arduino IDE
ไม่ เรียนไปได้ไม่รู้เลย
นี่คือโค้ดที่เราเขียนได้นะครับ แล้วก็กด run ดู ให้เราเลื่อนไปที่ตรงกลางครับ
ได้เลย
แล้วก็ให้เราก๊อปที่ลงท้ายด้วยคำว่า hex นะครับ
มัน
เอามันมาฆ่ามันนี้มาแล้ว บอกเอ็ด
ไม่รู้ไม่ได้ บอกอะไรตัวเนี้ยหัวนุ่น ออกเป็น
ของอะไรอะ พี่ตัวนี้ออกไม่ใช่หรอ ชิ้นนี้ตัวนี้
ใคร จะได้โคตร
นี่คำว่าอะไรวะสกิลก่อนอ่ะ
เดี๋ยวมันดูเดือนดีเข้า
แล้วก็ให้เรากด Ctrl C นะครับ
ถึงที่ แดงๆลงลง มันทำมาท่า มัน
แล้วก็ให้เราเอาเข้าไปวางไว้ตรงนี้ครับ
ไม่จริงไม่ดี
วาง ผมได้วางเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ก็จะมี บอร์ด Arduino
ก็ไม่แต่ เป็นไงบ้าง
แล้วก็ตัวต้านทาน2ตัว แล้วก็หลอดไฟ2หลอด แล้วก็ออสซิโลสโคป แล้วก็ Virtual Terminal นะครับ ให้เราเอา
มีเตะแล้วนะมีเตะ
โค้ดที่ก๊อปมาเอามาวางไว้ตรงนี้ครับ
แรงยาว
แล้วก็ผมได้วางเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เรากดโอเคครับ ก็ให้เรากด
นี่
รันได้เลยครับ
มา โดนได้เซลล์ในนี้ เราต้องไปเราไปมันเก่งเดียวมันมีไปด้วย
ค่าที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ
เอาแค่ตรงนี้
แล้วก็ หลอดไฟจะกระพริบ2หลอดนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่บอกว่า
ขอบคุณครับ